ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน
มันมันกล้องดูดแล้วเนี่ย
อืม สดนั่นแหละ
กล้องสดไม่มีผ่อนเลย
สดใส กล้องสดใส เหมียวเพลงบ่มีอ่ะ เต้นได้ดอก
ถือไปไหน ครับ
เต้นอยูเสีย
เอาเต้นเอาเต้นในดอก เต้นในดอกเต้นในดอก เต้นในดอกอ่ะ
ยังยังเลยยังเลย
เต้นในดอกพี่น้องเอ้ยเต้นในดอก เต้นในดอก
ไอ้ดอก
เต้นในดอกดาว
เต้นจะได้เขาตี เต้นจะได้เขาตี
เต้นยังไงให้เขาตีมึง ฮะมันไปใส่ มันไปใส่ซะนะ
ไม่ใส่ไม่เห็นมันเลยเนี่ย
เอา บอกก็ซื้อดอกไม้จักอยู่ใส่ เอาคือว่าไปหนองคายมาแล้วอ่ะ
อะไรเดี๋ยวไปเยี่ยมตอนเที่ยงเพื่อเดียว
เอา แล้วมันไปใส่
ดอกไม้กันทำมาเอา
เออ มึงไปใส่
มันจะรัดอยู่ใส่
เครื่องร้อนจัดไม่รู้ว่าร้อนบ่ร้อนเนี่ยนะเปิดยังบ้านได้เลยกว่ายังไม่ได้เต้นอยู่อ่ะเออเออเออ เฮ้ยเลยบ่ได้เต้น
ถือน้ำแล้ว
อืมลองเต้นเนอะเต้นยังไงเขาถึงได้ตีเมือง น้องลาว มึงเต้นยังไงเขาถึงได้ตีเมืองเอาที่ไหน
เต้นจังซี่ เออ พ่อทำก็เปียกเลยน้ำก็บ่มี
ปี ปีนี้กันดาร กันดารทั้งเพลงกันดารทั้งคือพอไม่มีเพลงมันมีอะไรปลุกใจ
ตายกัน
ดีมีแฮงจะดีมีแฮง
จ้าขอบคุณค่ะเอาเท่าเจ้าคือว่ามาถือเอาแก้วเจ้านี่
ไม่เทกัน
ทุกคนน่าสงสารไหมอะเพลงก็ไม่มีให้เต้น น้ำก็ร่อยหรอ พี่โตนซาดอีสานมันแรงจริงบ่ เฮ้ยอีต้นเครื่องเสียโอขอบคุณค่ะ อัน วัยรุ่นถ่าเต้นกับพ้องเครื่องเสียงก็ยังบ่ติด เอามันเป็นน้ำเลือเปิดเบิดขึ้นหันแล้วหัน นั่น เออเด็กเด็กน้อยก็ยืนท่าเต้นขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ สวย สวย สวย
มารอสลอสแล่อยู่
อ่ะสอรอสวยแหละ
โอ้ยพวกเขาเฟรมน้ำดอกไทยรถ ญาติหลงกันเนาะ
มีมีเวลาได้ถ่ายเพราะว่าไม่มีน้ำเล่น แม่ มึงเต้นจังไดเขาได้ตีมึง <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ได้เต้นนะสิ
ไม่ได้เต้น
สิตีเครื่องเสียงแล้วเนี่ย
เต้นก็ไม่ได้เต้นเหงาก็เหงา
อืม อืม อืม
หนาวก็หนาว
บอของเจ้าของตัวเนาะ
ห่วง
เอาแล้วว่าบัวตัวนี้เจ๊มานำน่ะ
ตักมันอยู่ใส่ยังวะ
เอาอยู่เฮือนน่ะตัว
เอา
อีเจ๊มาน่ะ
โอ้ยมันว่าจะมาอยู่
เจ๊สม
เพื่อส่งกับบ่เห็น
เห็นว่ามันไปสังคมว่ะ
ไปมาแล้วไปเยี่ยมปูมาแล้วสัญญาแดงว่าน่ะคือบ่เห็น
โอ้ให้ตายเถอะ
อ่ะเปิดดังๆแน่ แห้งแรงมากเลย